วันนี้จะมาสอนวิธีเติม G-Wallet ให้กับคนอื่นที่ไม่มีแอปธนาคารหรือไม่มีเงินในบัญชีค่ะ เราก็ไปที่แอปเป๋าตังของเขานะคะ เครื่องของคนที่ไม่มีแอปธนาคาร ไปที่ G-Wallet นะคะ แล้วก็บวกตรงบวกนะคะ เติมเงินเข้า G-Wallet ธนาคารกรุงไทยค่ะ แล้วก็คัดลอกเลขมานะคะ จดใส่ปากกาค่ะ เสร็จแล้วไปโทรศัพท์ของคนที่จะโอนเงินให้กันค่ะ ไปที่แอปธนาคารกรุงไทยของเขาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไปที่เติมเงิน ใส่รหัสพินของเจ้าของเครื่องนะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่เติมเงินอีกครั้งหนึ่งนะคะ เลข 15 หลักที่เราจดเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ กรอกลงไปให้เรียบร้อย ตรวจทานให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่ากรอกไปแล้วมันจะไม่ขึ้นว่าโอนชื่อใครนะคะ ดังนั้นเลขจะต้องถูกต้อง แล้วก็ใส่จำนวนเงินลงไปค่ะ กดถัดไปนะคะ ใส่รหัสยืนยันให้เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ต่อไปการเติมเงิน G-Wallet แล้วเนี่ยทำไมเงินไม่เข้านะคะ ง่ายๆเลยก็คือ ไปที่หน้าจอหลัก แล้วก็ปัดหน้าจอที่เราไม่ได้ใช้ทิ้งนะคะ เหมือนเป็นการรีเฟรชระบบ ต่อมาการตรวจสอบยอดเงินคงเหลือรายการย้อนหลังค่ะ เราสามารถตรวจสอบได้ค่ะ ไปที่สิทธิ์คนละครึ่งเลยนะ สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ คงเหลืออยู่ที่ 2,475 บาทจาก 3,000 นะคะ สิทธิ์มูลค่าคงเหลือในวันนี้เหลือ 40 บาท แบบนี้ค่ะ เราสามารถดูประวัติการใช้งานคนละครึ่งย้อนหลังได้ค่ะจำนวน 3 เดือนด้วยกันนะคะ ตุลาคมค่ะนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เราใช้จ่ายอะไรไปบ้างในค่าสินค้าและบริการต่างๆ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ สามารถตรวจสอบรายการย้อนหลังได้นะคะ ลองไปดูเดือนกันยายน พับไม่มีอะไร เพราะว่าตอนนั้นยังไม่ร่วมโครงการนะคะ มาเลือกที่สามเหลี่ยมค่ะ ค่ะ สามเหลี่ยมลองไปที่ G-Wallet ดูค่ะ ก็จะเป็นรายการในส่วนของการโอนเงินเข้าโอนเงินออกแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง Love Channel ด้วย ขอบคุณนะคะ